มื้อนี้ออกจากฟาร์มนกกระทาออกจากข้างซุ้มไก่ชนเฮาสิมาเบิ่งเห็ดระโงกกันจ้า แต่น้อยเท่าใหญ่เนาะค่ะด้วยเป็นคนอีสานก็เข้าป่าหาเห็ดนี่ล่ะจ้า แต่ว่าเห็ดก็พ้อเทื่อละดอกสองดอกบ่มีผู้ใดปลูกได้ดอกเด้อเห็ดป่าเห็ดธรรมชาติ แต่มื้อนี้สิพามาเบิ่งค่ะสำหรับสวนมื้อนี้เป็นสวนของแม่พรเด้อจ้าเพิ่นปลูกเห็ดระโงกจ้า สำหรับการเข้าชมสวนเนาะค่ะก็ทักไปก่อน Facebook ของแม่พรก็ชื่อว่าแม่พรเห็ดระโงกนี่ล่ะจ้า เห็นแล้วก็อยากเอาไปแกงซดน้ำโกโก้แต่ว่าแม่พรว่าบ่ได้ขายบ่ได้ขายเอาไปให้แกงกิน แต่ว่าแม่พรเฮ็ดเชื้อขายเฮ็ดแบบใดมาฟังเบิ่งจ้า
แม่ค่ะที่ที่แม่แนะนำว่าเฮาเอาเห็ดเชื้อจากเห็ดป่าเห็ดหยังมาก็ได้นี่เฮาต้องเอาไปผสมหยังบ่หรือเอาแต่ดอกที่สำหรับบานแข็งแก่เต็มที่บ่แม่
ถ้าเฮาสิเอามาขยายนี่ก็ใส่แม่พรใส่น้ำตาลขยำแล้วก็หมักไว้แล้วก็จังขยายอีกทีหนึ่งในขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งแต่ถ้าแนะนำพี่น้องเฮาถ้าเฮาได้มาบ่หลายเฮาอยากเอาใส่เลยนี่ก็เอายองใส่น้ำไปใส่นำต้นไม้ไว้เลย
หดเลยบ่ค่ะ
หดเลยค่ะ
โอ้บ่ได้ขุดฝังขุดหยัง
บ่ได้ขุดฝังเอาเอาหดไว้แล้วก็เคลียร์เคลียร์ดินจักหน่อยแล้วก็เคลียร์ขี้หญ้าขี้ไม้ปกไปจังซี่นะคะบ่คือบ่บ่ให้เพิ่นโดนแดดโดนหยังซี่แหมแบบง่ายๆเค้ลียร์หน่อยๆเพื่อให้วิดวิดหากหญ้าวิดวิดไอ้นี่ลงไปจักหน่อยนี่นะบ่ได้ให้แบบเลิก
โอ้เฮ็ดง่ายๆ โอ จ้ะ บ่ได้ว่าถึงกับว่าขุดว่าหยังอืมบ่แม่นขุด
บ่ได้แม่นขุดบ่ได้แม่นขุดฝังบ่ได้แม่นขุดฝังค่ะเคลียร์เคลียร์ใบหญ้าใบหยูออกในในทรงภูมิเพิ่นรัศมีของต้นเพิ่นจังซี่
อืม เฮ็ดง่ายๆค่ะเพราะดอกบานแข็งคำว่าบานแข็งนี่บ่ทันได้แม่นเฒ่าเนาะแม่เนาะ
ค่ะ บ่ขายหายใหญ่กว่าหันแน่
เบิ่งเบิ่งสายๆเบิ่งนี่ทางนี้
เพราะว่าอยู่นี่นี่สิบ่มีอันขนาดพ่อเก็บนะมันยังแต่อ่อนอยู่อันนี้ก็อีกประมาณค่ำๆยังสิเก็บซ้ำนี่แม่พรก็สิบ่ทันเก็บ
อืม นี่ก็มีนะ
แต่ถ้าว่าถ้าฝนสิตกย่านเพิ่นสะล่างนี้ก็คันเป็นแต่ฝนตกแม่พรก็สิเก็บแต่ถ้าบรรยากาศแบบนี้ก็พุ่นละใกล้ๆมืดค่ะจังสิเก็บนี่คือบ่ทันได้เต็มที่
อืม บานกว่านี้อีกจักหน่อยค่ะ
บานกว่านี้อีก อันนี้
เอาไปเฮ็ดง่ายๆ โดยการขยำใส่น้ำหด
อันนี้ อันนี้บ่ได้ แม่นค่ะ อันนั้นคือวิธีง่ายๆที่เฮามีแบบบ่ต้องยากในการขยายเชื้อนี่บางเทื่อเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาอาจจะมันอาจจะมีเชื้อโรคในระหว่างการที่เฮาขยาย
ก็เฮ็ดให้บ่เกิดบ่
ถ้าเฮาบ่รู้บ่เทคนิคเนี่ยเฮ็ดดอกเฮ็ดเชื้อเฮ็ดเฮาก็อาจสิตายได้ค่ะ
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าพี่น้องเฮาอยากแนะนำเนาะพี่น้องเฮาอยากปลูกมีที่นาส่วนมากบ้านทางทงเพิ่นสิเป็นที่นาเนาะ
จ้ะ
เฮาอยากอ่าไปปลูกใหม่ให้มันเกิดเห็ดให้พี่น้องนี่เฮ็ดคันแท่ใหญ่ๆอวยไปนำอันอย่าให้มันขวางตะเวน
อ่า
จ้ะให้มันรองนำตะเวนบัดนี้เฮาปลูกใหม่นั่นเป็นแถวจักสองแถวหรือสามแถวก็ได้เฮาเฮ็ดคู่ใหญ่ๆอย่าให้มันชิดขอบคันแท่แห้งเพราะว่ายามเห็ดเกิดมันสิลงไปน้ำให้เฮาปลูกไว้ที่กลางๆจักหน่อยสองถึงสามแถว
อืม
เวลาอาทิตย์ขึ้นยามมื้อเช้ามันก็สิบังไปทางตะเวนตกแม่นบ่
จ้ะ
ยามมื้อแลงมันก็สิบังไปตะเวนออกมันสิบ่ลงให้หน้าเฮามันสิบ่งำเขางำนา
อื
ค่ะให้ให้เฮ็ดแบบนั้นแต่งพันธุ์ให้ได้ใหญ่ๆแล้วก็ปลูกเลยค่ะไม้วงยางอิหยังก็สร้างใส่ลงไปเลย
ม
สลับกันไปหลายๆอย่างแห่งดีห่างกันสองเมตรสามเมตรสี่เมตรอะไรแล้วแต่เฮา
จ้ะ
ไม้วงยางบ้านเฮาที่สิที่บ้านเฮาฮู้จักเนาะคนแถวบ้านเฮาฮู้จักจิกกุงสาดสะแบงกะย่อมนี่นะคะพวกนี้ล่ะไม้กอจังซี่นะคะเกิดเห็ดได้ไม้แค้นจังซี่ไม้กระบากจังซี่นะคะมันสิเกิดเห็ดได้เกิดเห็ดพวกนี้นะเห็ดระโงกบัดนี้คันเฮาไปโคกไปป่าเฮาไปได้มาเฮามีต้นไม้ไว้แล้วเฮาไปได้มาเฮาก็เอามาฝังไว้เลยเอาดอกเพิ่นนี่วางไว้วางแปะๆลงแล้วก็เอาเคลียร์ดินเคลียร์หญ้ามาปลูกไว้เลย
อืม จ้ะ อืม อืม
ปีเดียวเกิดอันนี้ของแม่พร
อุ้ย
จากการทดสอบทดสอบต้นไม้ที่สองสามปีแล้วนี่เอาใส่ปีนี้ปีหน้าเกิด
ว้าย
ค่ะ
ต้องลองแล้วแบบนี้ต้องลอง
ของของแม่พรนี่คือเกิดชั่วเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว
โอ้บ่ได้รอสองสามปีเลย
บ่บ่ถึงสามปีแต่ว่าต้นไม้คือเฮามีไว้แล้วปลูกไว้แล้วสามปี
จ้ะ
มาเอาใส่ปีนี้ปีหน้าเกิดอยู่นี่มีสองต้นอยู่นี่ที่แม่พรชี้ให้เฮาเบิ่งนะ
จ้ะ
เอาใส่ตอนต้นปีหม่องหนึ่งเอาใส่ปลายปีหม่องหนึ่ง ปีนี้ก็มาเกิดอยู่ปลายปีค่ะแล้วต้นใหญ่ที่เฮายืนเบิ่งวางเฮามาหั่นต้นนั้นน่ะใส่เทิงเชื้อใส่เทิงดอก ในปีที่ห้ากับปีที่หก
ค่ะ
เกิดเกิดในปีอันนั้นต้นนั้นน่ะสิเกิดในปีที่สองแล้วก็เกิดสองปีแล้ว
อืม
อืม
มันเกิดหลายต้นใหญ่นี่มันสิเกิดหลายมันสิบ่ได้เกิดอยู่แต่โคนถ้าเฮาเอาใส่ในถุงต้นกล้าแต่น้อยมันสิเกิดอยู่โคนมันแล้วก็ปีที่สองที่สามมันจะขยายออกทรงพุ่มแต่ถ้าเฮาเอาใส่ข้างนอกในปีที่สามปีที่สองที่สามที่เฮาปลูกไว้แล้วนี่ถ้าเอาเชื้อใส่ด้านนอกต้นเพิ่นนี่เพิ่นสิเกิดกระจายเลยค่ะบ่ได้เกิดแต่อยู่โคนคือเกิดหลายพร้อม
จ้ะ อื ม
เห็นผลภายในปีข้ามปีเลยใส่ปีนี้เป็น
ความต่างของการที่ใส่เชื้อไปในต้นอ่อน
ค่ะ
กับการที่เราใส่เชื้อมาใส่รอบๆของต้นที่ใหญ่แล้ว
ที่หลัง ค่ะที่หลัง
อ๋อถ้าเกิดว่าเราใส่เชื้อไปนำต้นอ่อนนี่ค่ะแม่เลาว่ามันสิเกิดพอมันพอมันใหญ่ถึงเวลาที่มันจะเป็นอ่ามันก็สิเกิดแต่จุ่มหั้นแล้วค่อยขยายออก
สามปีค่ะมันก็สิเกิด จุ่มอยู่โคนเพิ่นหันก่อนค่ะปีหน้าเพิ่นก็จังสิออกกว้างปีฮื้อจังสิกว้าง
จ้ะ ค่อยขยายออก อืมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีต้นยางอยู่แล้ว
ค่ะ ต้นยางนาที่ใหญ่แล้ว
เออใหญ่แล้วอายุสองสามปีแล้วแล้วเรามาฝังบริเวณ
ค่ะ รอบ
ทรงภูมิเพิ่นนั่น
แม่นพ่อเพิ่นเกิดเพิ่นสิเกิดหลาย
คือพอเกิดก็จะขยายเลยนะคะนี่คือความต่างอันนี้คือประสบการณ์ตรงเด้อจ้ะเด้อ
กระจายเลยกระจายเลยค่ะ ของแม่พรต้นนั้นเกิดที่แรกสิบเก้าดอก รอบที่สองสี่เอ่อสามสิบเจ็ดดอก
อืม
ต้นต้นอายุสี่ปีใส่ปีกาย
อืม ป๊าด
ใส่ในปีที่สาม
สามสิบเจ็ดดอกบ่แม่นได้เป็นโลพู้นบ่
อืม มันก็ได้นะเนาะ
ได้เนาะคัน
อืม
ก็ได้ค่ะ
รุ่นจั่งซี้เนาะแม่เนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะได้
จำแม่นออนซอนเห็ดระโงกเพิ่นหลายเนาะจ้าสำหรับแม่พรเด้อค่ะเพิ่นมีทั้งกายางนาเนาะค่ะที่ใส่เชื้อเห็ดระโงกไว้ให้แล้วหรือจะมาเอาเชื้อจากเพิ่นเนาะค่ะไปใส่ต้นไม้ต้นยางนาหรือต้นไม้ตระกูลยางนาที่เพิ่นบอกไปเนาะค่ะมาเอาเชื้อนำเพิ่นก็ได้เลยเด้อจ้าติดต่อได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง สอง ห้าแม่พรเห็ดระโงกจ้า